ดูด่วนซีเกมเริ่มแล้วไทยต้องประเดิมให้สวยเพื่อมั่นใจไปคว้าทอง ขณะที่บุรีรัมย์โดนมาโน่ปั่นเจอเวียดนามครั้งนี้พลาดไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกขอไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดซีเกมกันหน่อยในวันนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งซีเกมเริ่มแล้วนะครับโอ้โหกระแสนี่ค่อนข้างเงียบ เจอดราม่าไปเยอะ เป็นซีเกมที่การประชาสัมพันธ์ก็ค่อนข้างน้อย แล้วก็เจอปัญหาความไม่พร้อมต่างๆ คือพูดง่ายๆว่าโอ้โห คือทีมชาติไทยประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพทั้งที น่าจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ ปัญหาหลายอย่างเยอะจริงๆ ทั้งโปรแกรมที่โอ้โห การสื่อสารก็ไม่ค่อยแม่นยำไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแต่ก็เริ่มแล้วนะครับ วันนี้วันที่สามธันวาคม ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันเกมแรกนะครับ ด้วยการเจอกับติมอร์เลสเต ในเวลาหนึ่งทุ่มที่ราชมังนะครับ ถ่ายทอดสดเนี่ยที่ช่องวัน เอช ดี สามสิบเอ็ด แล้วก็แอปพลิเคชัน TrueVisions Now แต่ที่ราชมังนะครับ ใครไปชมไปเชียร์กันที่สนามไปกันอาวิธีการจองบัตรเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ เข้าไปที่ซีเกมอะที่เขามีบอกลอง search ดูนะคุณผู้ชม หรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกไปที่สนามก็ดูถ่ายทอดสดที่บ้านกันได้นะครับ เจอติมอร์เลสเตเกมแรกทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทัพของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ต้องโชว์ฟอร์มให้ยอดเยี่ยมนะครับ เพื่อจะเรียกกระแสจากแฟนบอลหน่อย ชุดซีเกมชุดนี้เนี่ยถือว่าพร้อมมากๆนะครับ เมื่อวานนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับ ได้เข้าไปหาแล้วก็ให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยก่อนลงสนามลุยซีเกมครั้งแรกในปีนี้นะ เขาบอกว่าติดตามทีมชุดนี้มาโดยตลอดแน่นอนว่าซีเกมเป็นการแข่งขันที่ไม่ง่าย เพราะทุกทีมในอาเซียนพัฒนาขึ้นและบางประเทศถึงขั้นหยุดลีกเพื่อเป้าหมายสูงสุดคือการคว้าแชมป์แต่ในฐานะนายกสมาคมก็มั่นใจว่าตัวทีมงานสตาฟโค้ชที่นำโดยโค้ชวังและก็นักเตะทุกคนเนี่ยเชื่อว่ามีโอกาสคว้าแชมป์เช่นกัน หลังไม่ได้มานานถึง แปด ปี ซึ่งก็ต้องต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และไม่ประมาททุกทีมที่เจอ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสโมสรที่ให้ความร่วมมือปล่อยนักเตะมาลุยซีเกม ก็หวังว่าทีมจะไปถึงแชมป์ซีเกมให้ได้นะครับ ส่วนโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเนี่ยเป้าหมายชัดเจนยืนยันว่าต้องการคว้าแชมป์ซีเกม เพราะว่าเราหายจากแชมป์ซีเกมไปนานมาก แล้วก็คัดสรรนักเตะชุดที่ดีที่สุดมาสำหรับซีเกมคือมหกรรมกีฬาของอาเซียนที่ หลายชาติเข้าร่วมการแข่งขันเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วคือต้องการทวงความยิ่งใหญ่จะเป็นแชมป์ซีเกมให้ได้อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของทั้งมาดามแป้งแล้วก็โค้ชวังนะครับวันนี้เจอกับตีมอร์คู่ต่อสู้ที่ทีมชาติไทยเจอทีไรก็ยำเละทุกทีผมว่า นัดนี้ต้องชนะแล้วก็ชนะให้ได้สวยๆด้วยนะครับเพราะว่า เจอตีมอร์เสร็จเนี่ยกว่าจะแข่งอีกทีนู่นเลยนะสิบเอ็ดธันวาคมพบกับสิงคโปร์ นัดนี้เนี่ยผมว่าโค้ชวังน่าจะเต็มแหละนักเตะที่เข้าแคมป์ฝึกซ้อมตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยลงกันครบแน่ ดูจากภาพเนี่ย มีคณะคำยก มีเสกสรรชุดบิลลิงเสกก็พร้อมสิทธาบุญล่า อ่าแล้วก็มีหลายๆคนยศกรบูรพา มี เพียบะพลเอกมณีกร ทวัชชัยอินประโคน ชนพัฒน์บัวพันธ์ เออนะครับชวันวิทย์นี่ที่พร้อมลงสนามผมว่าโค้ชวังจะชุดเต็มลงไปเล่นเนี่ยพิชิตชัยเสียงกระโทกสิบเอ็ดตัวจริงคงไม่ได้ต่างอย่างที่ผมบอกนะครับอาจจะได้เห็นเนี่ยคณะยศกร เล่นธนกฤษโชติเมืองปักอ่าที่จะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมเชียร์พลอดทนในตำแหน่งแบ็กซ้ายอิกลาสอย่างนี้วิชั่นอินาราม นี่คือรายชื่อที่ผมอัปเดตนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน นะก็ต้องประเดิมชนะให้สวยๆเกมแรกนะครับผมว่าแต่ชุดเต็มอะถ้าอย่างที่ผมพูดไปเกมรุกก็อย่างที่เห็นธนกฤษอิกลาสคณะยศกรบูรพาตรงกลางก็สิทธาชัยพลอดทนเกมรับก็ชนะพัฒน์วิชั่นอินารามประตูก็สารวัตรโพสมัน น่าจะเป็นเซตนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันชนะหน่อยเรียกความมั่นใจนะครับย้ำอีกครั้งว่าเตะแล้ววันนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับติดตามถ่ายทอดสดได้ผ่านทางช่องวัน เอช ดี แล้วก็ True Vision Now เป็นกำลังใจให้กับนักเตะไทยแล้วก็ ทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทยทุกคนนะครับในเมื่อแข่งแล้วก็ต้องคาดหวัง โดยวันนี้ทีมชาติไทยเราจะสวมชุด สีขาวนะ ลงเล่นนะครับอ่ะส่งกำลังใจเชียร์น้องๆทีมชาติไทยชุดซีเกมเยอะๆนี่คือจุดเริ่มต้น ของการเป็นอนาคตทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เดี๋ยวดูกันวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับทีมชาติไทยเจอกับตีมอร์ส่วนวันนี้ก็มีศึกฟุตบอลโชปี้คัพที่ต้องติดตามเลยนะคุณผู้ชม แทมมิเนส บี จี แล้วก็บุรีรัมย์เจอกับทางฝั่งของคองอันฮานอยตอนนี้ บี จี โอกาสเข้ารอบอยู่ในมือนะถ้าไปเก็บแต้มบุกชนะได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบคือสดใสมากแต่ทีมที่ยังต้องลุ้นเหนื่อยในโชปี้คัพครั้งนี้ก็คือแชมป์เก่าอย่างทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผลงานสองเกมแรกไม่ดีนะครับเสมอมาทั้งสองนัดมีอยู่สองคะแนนโอกาสเข้ารอบเนี่ยนอกจากตัวเองต้องชนะแล้วเนี่ยต้องไปลุ้นให้พวกทีมที่หัวตารางเนี่ยสะดุดเพราะฉะนั้นแมตช์เจอกองอันฮานอยเนี่ยบุรีรัมย์ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับถ้าอยากจะก้าวไปป้องกันแชมป์อาเซียนเนี่ย ต้องชนะกองอันฮานอยสถานเดียวก่อนเกมเนี่ยมาโน่โพกิ้งนะครับออกมาปั่นยับว่าโอ้โหเจอบุรีรัมย์ครั้งที่แล้ว ทีมเนี่ยเกือบชนะได้แต่พลาดนิดเดียวครั้งนี้เขาบอกว่าบุรีรัมย์ กองอันฮานอยจะไปสู้ให้ได้จะบุกไปคว้าแต้มเลยความแข็งแกร่งไม่เท่าครั้งที่แล้วในประมาณนี้คือมาโน่แกสายปั่นอยู่แล้วและช่วงหลังแกชอบปั่นฟุตบอลไทย ล่าสุดเนี่ยมาร์คแจ็คสันก็บอกว่าตอนนี้เรามีหลายแมตช์ต้องลงแข่งขันนักเตะทุกคนกระหายที่อยากจะลงไปชนะแน่นอนจะใส่เต็มในการเจอกับกองอันฮานอยจะต้องชนะเพราะเล่นในบ้านส่วนสุพนัทบอกว่าแน่นอนจะต้องชนะให้ได้และคว้าสามคะแนนเพราะเป็นทางเลือกเดียวที่ทำให้บุรีรัมย์จะได้เข้าสู่รอบต่อไป จากผลการแข่งขันในครั้งที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้กดดันอะไรเลยเพราะตอนนั้นก็สามารถชนะกองอันฮานอยแล้วก็คว้าแชมป์ได้ เวลาเจอทีมจากเวียดนามบุรีรัมย์มักจะทำได้ดีและเป็นอีกนัดที่สนุกแน่นอนแน่นอนว่าจะต้องชนะ และจะเป็นเกมที่บุรีรัมย์จะโชว์ผลงานให้ดีที่สุดชนะเพื่อแฟนบอลหวังว่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับก็รอติดตามนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเป็นแมตช์สำคัญที่บุรีรัมย์จะพลาดไม่ได้จริงๆ คือในโชปี้ครับเนี่ยตัวต่างชาติเนี่ยลงได้ไม่เยอะเท่า เอ เอฟ ซี Champions League เท่าไทยลีกแต่ก็ ก็ได้เห็นลงอ่ะบิโซลี่ลงแน่อ่าโรเบิร์ตซูลงแน่ แล้วก็ตัวไทยอย่างธีรทรสุพนัทเหมือนตาศาสลักไหประโคนพรรษาก็ลง ก็เดี๋ยวรอติดตามผมว่าเป็นเกมที่สนุกจริงๆนะนัดนี้นะครับคือถ้าเกิดบุรีรัมย์ชนะกองอันฮานอยได้เนี่ย สถานการณ์ในการลุ้นเข้ารอบเนี่ยมันก็จะ กลับมาอยู่ทางบุรีรัมย์ แต่ถ้าเกิดสมมติบุรีรัมย์พลาดสะดุดหรือแพ้กองอันฮานอยเนี่ย ก็บอกเลยว่าโอกาสตกรอบเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นติดตามรับชมกันเลยน่าสนุกแน่นอนนะครับในค่ำคืนวันนี้ ส่วน ทาง บี จี เนี่ยวันนี้จะเจอกับ แทมปิเนสนะครับที่สนามจรันเบซา หกโมงครึ่ง บี จี Sport ก็ถ่ายทอดสด บี จี เนี่ยโอกาสเข้ารอบอยู่ในมือนะครับคือถ้า วันนี้เนี่ยบุกไปเก็บแต้ม หรือชนะได้เนี่ยโอ้โห โอกาสเข้ารอบสดใสซึ่ง อี ซี ผมว่าต้องเน้นหนักหน่อยเจอแทมปิเนสต้องชนะหน่อยละคือถ้าไม่ชนะเนี่ย มันกดดันนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ผลงานก็ไม่ชนะใครมาสักพักแล้ว ก็สะดุด ทั้งในบอลเอเชียแล้วก็ล่าสุดอย่างบอลไทยลีกก็อึดอัดผลงานช่วงหลังอะนั้นนี้ชนะเพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็ทำให้โอกาสเข้ารอบสดใสก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับวันนี้มีฟุตบอลให้ดูเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยชุดซีเกมอันนี้ต้องติดตามรับชมรวมถึงกีฬาอื่นๆก็ไปดูกันได้ไปเชียร์นักกีฬาไทยกันที่สนามเยอะๆถึงแม้ว่าการจัดการจะไม่ค่อยดีแต่ ก็ต้องไปให้กำลังใจนักกีฬาไทยกันรวมไปถึงฟุตบอลโชปี้ครับก็รอดูมีตัวแทนจากไทยลงแข่งขันด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยแล้วก็คลิปนี้แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้ฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมุ่งสู่ สามแสน sub ไปด้วยกันแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยอยากจะรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามากันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเชียร์ฟุตบอลไทยกันเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ